มันมีเวลาไลฟ์ด้วยเหรอพี่มันบอกว่าเหลือ 0.09 วิ Happy New Year ขอบคุณ ปรับ โคตร timing อย่างเท่อะพี่คือเพื่อนผมอะมันเข้ามาบอกว่า Happy New Year แล้วจากนั้นไลฟ์มันก็ปิดไปเลย <laughs> เออกูกลาง คือเพื่อนผมว่าพิมพ์มา Happy New Year แล้วไลฟ์มันก็ปุบดับไปเลยอะพี่ <laughs> เกินไป ถ้ามึงถามท่านเปามึงจะได้เปา M Watch รู้สึกมีความสุข เกินไป
แต่วันนี้พี่รู้สึกเหมือนไม่รู้เป็นไรนะมันแบบ กากากอะ
กากาเฮ้ยใครดูไลฟ์อยู่วะสองคนเพิ่งสังเกต ว้าว ผมเปลี่ยนจากเป้า dot เป็นเป้านี่เหรอ จุดกึ่งกลาง เอา เส้นขอบ อ๋อ reset แม่ง เฮ้ย พี่ว่าเป้าไหนเป็นเป้าดีที่สุดวะ1210เหรอ มันก็โอเคนะ1210โอ้โห เสียงอะไรวะ
มันขอตั้งค่าอะไรก่อน ขอกลมกกลาง
พี่จะไลฟ์เหรอ
ๆ มันว่าง
ไลฟ์ไหน
แต่มันคืออาหารนะเว้ย ก็ที่พี่บอกไงว่าเวลาพี่ไลฟ์พี่เล่นกากมาก หรือว่าไม่รู้เป็นอะไร
แต่ก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะเว้ยพี่
อะไรมันก็กากอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออก็มันต้องไว้ให้กากกว่าเดิม
ไม่ไลฟ์อยู่แล้วก็
เออมันก็กากอ่ะเออมันกากให้กากให้มันดูกากอะไรนะอันนี้
ซุปเปอร์กาก ตอนนี้เหลือไลฟ์ตอนนี้ไลฟ์เหลืออยู่เลยนะ
บอกเลย ตอนนี้สาม
ผมว่าผมไลฟ์แบบไลฟ์เปิดหน้าไปเรื่อย
นี่ไลฟ์เปิดหน้าด้วยเฮ้ยโกงกลางจริงเลย
แชร์หน้าจออูดี้ไป
ๆไลฟ์แบบแชร์
ฮะ
จะได้ มีป่ะพี่ในเฟซอะมันมีป่ะ มีป่ะวะ
ไม่รู้ ครับผม ครับเดี๋ยวเก็บครับ เดี๋ยวเก็บครับรู้แล้ว
ทำไมวูดดี้พูดกับคนผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
เนาะ
ไอ้กระทุนนู่นนี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อะไรวะ
อ้าวเสียงดังขอโทษเลย
โอ้โห
ปรับเสียง Discord แป๊บนึง
บอกไม่ ได้กี่โมงนะ
วูดดี้ไอ้ถุน
อ้าวครับผม
อ้าว
เออไม่ก็ยังดังอยู่ดีไอ้เหี้ยช่วยเฮียเลย
จุกก็ได้ มึงเตอะ มึงเตอะจัด
เออแป๊บนึงพูดใหม่ดิ
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เออกูรู้แล้วต้องปรับอันไหนโอเค โอเคโอเคโอเคได้ละเจอกัน
อ้าว จู่ๆก็ออกไป โซ่ stream รู้สึกว่า
อืมครับผม
รู้สึกว่าก่อนจะปีใหม่คนมันดูน้อยๆไงไม่รู้อ่ะ
เขาไปเที่ยวไงมั้ง
น่าจะอย่างนั้นแหละ จะไปน่าจะไปเที่ยวกันมั้ง
โอ้เขาหายไปเลย
น่าจะไปเชิญไอ้ขี้หมามันด้วยแต่ไอ้ขี้หมา
เฮ้ยใจเย็นวัน อืมเผาแล้ว
กำเย่ ปิดไลฟ์